ไม่ใช่หาหาคนหารถวิ่งผ่านมาก่อนเถอะโอ้ยหารถวิ่งผ่านมาเถอะกรอบเออ อืม พวกพี่ปฏิบัติเองได้ <laughs> ตอนนี้เรายังพูดไอ้ทฤษฎีอยู่ จบ <laughs> จะเหงือคอยรถ
รถก็ไม่มาสักทีดิ
ไปนอนแล้วเด้อ
ไปนอนแล้วเหรอ
หลับสองตื่นละ
ไม่ไปเปิดน้ำดิน้ำหนู มันไปอะไรตั้งแต่
สงสัยเขาแห่แค่ซี่แยกนี่เอ้ยเบิ่งนะ
ไม่ไปไกลหรอ
อืมเขาเขาไม่แห่ฮอดเฮ้ยเอ้ยอะไร
นึกว่าสายอะไรลงมา
ไอ้นั่นก็บอกไอ้โทรศัพท์
คือความหมายเอาโอ่งมาใส่น้ำน้ำฝนก็ได้ดีนี่ เอาน้ำ
กรอบกับอันไหนกรอบ
กับพรุ่งพรุ่งนี้จ้ะ
พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่ง อืม กรอบเป็นหูสิบนี่กรอบไอ้กุ๊ก
ไหนแล้ว
สาวๆเภสัชทั้งหมดค่ะ <laughs> ครูพูดถูกไหม
เอารถไปเยอะแล้วนะ
<laughs>
อ้อมแล้วของมองนั้นแล้วอ้อมนี่บอก
ไปดักดิวิ่งไปดัก
ก้อนกระถือ แม่มันเป็นก้อนค่ะ ก้อน